รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะระนองต้องลองมาให้รู้นะคะ ที่นี่เนี่ยถึงจะเป็นจังหวัดเล็กๆ แต่ว่ามีอะไรมากมายที่ซ่อนอยู่ค่ะ วันนี้เราจะมาค้นหาและทำความรู้จัก Getting to know จังหวัดระนองให้มากขึ้น ซึ่งตอนนี้นะคะริตาเนี่ยอยู่ที่ท่าเรือบางเบนค่ะอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง วันนี้เราจะไปเที่ยวถึง สาม เกาะด้วยกัน วันเดียวเที่ยว สาม เกาะ อย่ารอช้า Hurry up ลงเรือกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้ค่ะลิตาอยู่กับไกด์คนสวยของเราแล้วนะคะ เป็นผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานชุมพรนั่นเองค่ะ พี่วิวิริยาแก่นแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะพี่วิ
วันนี้เราไปหมู่เกาะกำ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแหลมสน แต่พี่ว่าเพื่อความปลอดภัยและความสุขในการเดินทาง
ค่ะ
เราใส่ชูชีพกันก่อนดีไหมคะ
อ่าได้เลยค่ะ safety first นี่ ระนองเป็นจังหวัดแรกของภาคใต้ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลอันดามันทางทิศตะวันตกของประเทศไทย ท้องทะเลบริเวณนี้เนี่ยมีเกาะน้อยใหญ่จำนวนถึง หกสิบสอง เกาะด้วยกันค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือหมู่เกาะกำและเกาะค้างคาว ที่อยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติแหลมสนนั่นเองค่ะ ซึ่งกลุ่มคนที่รักทะเลหลงไหลหาดทรายจะต้องลองมากันสักครั้ง แล้วคุณจะต้องเทใจให้กับเกาะเหล่านี้ค่ะ Eat your hearts out sea lovers อิจฉาแล้วใช่ไหมคะ คนรักทะเล ถ้าอย่างนั้นต้องออกมาสัมผัสความงามของท้องทะเลระนองด้วยกันค่ะ
ค่ะ ถึงแล้วนะคะ เกาะแรกที่เราเดินทางมาถึงใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ เกาะกำกลางหรือว่าเกาะญี่ปุ่นค่ะ
อ่าเกาะนี้นะคะอย่างที่เห็นค่ะท่านผู้ชมทางด้านหลังคือน้ำของที่นี่ใสมากจนเรียกได้ว่าเป็นคริสตัลเคลียร์ใสราวกับกระจกเลยล่ะค่ะ ว่าแต่ลิตายังมีอีกหนึ่งคำถามค่ะพี่วีค่ะทำไมที่นี่ถึงมีสองชื่อล่ะคะคือเกาะกำกลางและเกาะญี่ปุ่น
ค่ะ จริงๆแล้วมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ
มีอีกเหรอคะ
ค่ะ ดั้งเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าเกาะมันมารง เพราะว่ามีชาวมอร์แกนเนี่ยมักจะมาขุดหา
ค่ะ
มันชนิดที่เรียกว่ามันมาลงที่นี่อยู่บ่อยครั้ง
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ว่ากันว่ามีชาวญี่ปุ่นมาทำฟาร์มหอยมุกที่นี่แต่อีกกระแสหนึ่งก็บอกว่า
ค่ะ
ญี่ปุ่นมาตั้งฐานทัพที่นี่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะแต่ยังไงก็ตามพี่คิดว่าที่นี่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะคะ
อืม อืม ยังสวยที่สุดแน่นอนค่ะ แต่ว่าเรามีหลักฐานด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ นั่นก็คือเตาไฟในยุคที่ญี่ปุ่นขึ้นมาบนเกาะนี้
สงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองถ้าพร้อมแล้วไปชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ร่วมเดินทางโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับไทยไลออนแอร์ จัดทริปพิเศษ สาม ทัวร์ล่องใต้เยือนเพื่อนบ้าน สนใจติดต่อได้ที่ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า สาม โอ้ยตายแล้ว สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราเดินทางต่อมาจากเกาะญี่ปุ่นนั่นเอง เพียงเวลา
ค่ะ
สิบ นาทีค่ะ โดยเรือหางยาวเนี่ยนะคะ เราก็ถึงที่นี่ค่ะ เกาะกำตกค่ะ
ใช่ค่ะ ที่นี่ชาวบ้านเรียกว่า เกาะกำตกอ่าวเขาควายนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อมันจะมีลักษณะที่ถ้ามองมุมสูงแล้วเนี่ยในลักษณะของ
อืม
Bird Eye View
ค่ะ
จะเหมือนเขาควายที่โค้งเข้าหา
อ่า เป็นรูปเขาควายแบบนี้
ค่ะ
และชายหาดนะคะ ดูสิคะ โค้งเป็นรูป คือนี่ก็คือน่าจะเป็นเขาควายของ เอ่อ ด้านหนึ่งนั่นเอง นี่ความโค้ง สวยงามมากค่ะ เดินมาตามชายหาดเนี่ยนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามี driftwood หรือว่าซากของต้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าที่พูดแบบนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่สวยนะคะท่านผู้ชม คือสวยงามแปลกตาเก๋แบบมีสไตล์มากๆ
ใช่ค่ะช่วงที่เกิดสึนามิเนี่ย ทำให้เกาะเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน
ค่ะ
นะคะ แต่หลังจากนั้นอีกไม่นานก็จะมีเนินทรายเนี่ยเกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะ กลับเข้ามานะคะแต่ว่ามันก็จะมีทะเลแหวกเกิดขึ้นในช่วงน้ำขึ้น
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าธรรมชาติเนี่ยนะคะเขา resurrect หรือว่าฟื้นฟูให้กลับมาสวยอีกครั้งหนึ่งด้วยตัวของเขาเองค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มหัศจรรย์กว่านั้นก็คือเขาฟื้นฟูตัวเองกลับมาแล้วมีความสวยงามมากกว่าเดิมด้วยค่ะ ตลอดระยะทางที่เราเดินมาเนี่ยนะคะ จะเห็นได้เลยว่ามีความร่มรื่นแล้วก็สวยงามของธรรมชาติมาก เพราะว่ามีแนวสนนะคะ เป็นทิวยาวเลยค่ะท่านผู้ชมคะสวยงามมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ก็คือผลพวงจากสึนามิเหมือนกันที่สร้างสรรค์สิ่ง
ค่ะ
แปลกๆใหม่ๆให้กับเราก็คือต้นสนนะคะ ที่สร้างความร่มรื่นให้กับเราขณะที่เดินทางมาณที่นี้นะคะแล้วก็ที่นี่ก็ยังมีศาลาพักผ่อนนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ห้องน้ำไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ค่ะ ที่เกาะแห่งนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะคะ จะมาแวะทานข้าวค่ะ แวะเข้าห้องน้ำกันนะคะ ดูสิคะ ธรรมชาติเนี่ยทำให้คุณเนี่ยได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ
ทีนี้ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดที่ไม่ได้เตรียม food and beverage นะ
โอ้ค่ะ
อาหารและเครื่องดื่มมานะคะ ก็ต้องแจ้ง
ค่ะ เจ้าหน้าที่อุทยานก่อนใช่ไหมคะ
ชาวบ้านเจ้าหน้าที่อุทยานหรือว่าชาวบ้านชาวบ้านนะคะเพราะที่นี่ใช้เรือบริการของชาวบ้านนะคะเรือหางยาวนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องแจ้งล่วงหน้าเพื่อที่เขาจะได้จัดเตรียมให้กับนักท่องเที่ยวได้รับประทานท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่นที่นี่ค่ะ
อืม ร่วมเดินทางโดย ระนองรีสอร์ทแอนด์ลากูน่าจังหวัดระนอง โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด แปด ห้า เก้า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับไทยไลออนแอร์จัดทริปพิเศษ สาม ทัวร์ล่องใต้เยือนเพื่อนบ้าน สนใจติดต่อได้ที่ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า สาม นั่งเรือหางยาวมาจากเกาะกำตก อ่าวค้างคาว ขึ้นมาทางเหนืออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ มายังเกาะสุดท้ายที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของทริปนี้ ซึ่งก็คือเกาะค้างคาวนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะค้างคาวค่ะ ซึ่งเกาะนี้เนี่ยใกล้กับท่าเทียบเรือบางเบนที่สุดนะคะใน สาม เกาะที่เราไปกันในวันนี้ แต่เพราะอะไรเรามาเป็นเกาะสุดท้ายคะพี่วิ
อันนี้เนื่องจากว่าเราต้องดูตอนช่วงน้ำขึ้นน้ำลงด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้ามาช่วงน้ำขึ้นเราก็ไม่ได้เดินบนหาดทรายที่เราเห็นอยู่นะคะ
อืม
ฉะนั้นต้องรอให้น้ำลงนิดนึง แล้วก็และที่สำคัญเนี่ยค่ะพี่อยากจะให้น้องลิตาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ดำลงไปชมปะการังนะคะ
ค่ะ
snorkeling นะคะแล้วก็ดูชมปลานิโมที่สวยงามที่เกาะนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โห งั้นรอช้าทำไมคะ เดี๋ยวเราเนี่ยลงไปชมความงดงามของปะการังหรือว่าคอรัลกันเลยดีกว่า ว่าแต่ พี่วิคะ
จ้ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมในระดับหนึ่งค่ะ
<laughs> อะไรคือในระดับหนึ่งครับพี่วิ
พี่คอยเป็นกำลังใจให้น้องลิตาค่ะ
โอเคได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวลิตาจะเป็นตัวแทนพี่วินะคะ ลงไปชมความงดงามใต้ท้องทะเลเองค่ะไปกันค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างจ๊ะน้องลิตา Undersea World โลกใต้ทะเลของเกาะค้างคาว
สวยมากค่ะ ใต้ท้องทะเลเนี่ยมีปลาเล็กๆนะคะ สีสันสดใสเนี่ยว่ายเต็มไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ นอกจากจะมีการดำน้ำซึ่งถือว่าเป็นพระเอกของที่นี่นะคะ ยังมีชายหาดสองหาดที่เราถือว่าเป็นนางเอกของเกาะค้างคาวเลยทีเดียว
มีนางเอกถึงสองหาดเลยเหรอคะและอย่างนี้เขาต่างกันยังไงอะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะหาดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ทรายจะขาวนุ่มเหมือนแป้งเด็ก
อา
แต่ถ้าเราเดินต่อไปอีกหน่อยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นหาดหินซึ่งเขาเรียกว่าหาดหินงามแต่ต่างจากหินที่อีกที่หนึ่งนะคะถ้าท่านเคยไปที่อาลีเป๊ะนะก็จะหาด
ค่ะ ค่ะ
เกาะหินงามก็จะเป็นหินสีดำทั้งเกาะแต่ที่นี่หินจะเป็นกลมมนแต่เป็นสีขาวบ้างเหลืองบ้าง
อืม ค่ะ
ถ้าเราเดินไปตลอดเนี่ยเราก็ถือเป็นการนวดเท้าไปในตัว
สปาเท้าแบบธรรมชาติมีอยู่ที่นี่ด้วย จะรอช้าทำไมคะ ตามพี่วิไปกันเลยดีกว่า
จ้ะไปแหละ
หินสวยกลมมนแบบนี้เนี่ย อย่าติดไม้ติดมือกลับบ้านกันนะคะ
ค่ะธรรมชาติจะสวยงามตลอดไปถ้าเราเที่ยวแบบมีจิตสำนึกนะคะ
ค่ะ และวันนี้นะคะลิตาต้องขอขอบคุณไกด์กิตติมศักดิ์ของเรานะคะ พี่วิวิริยาแก่นแก้วนั่นเองค่ะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานชุมพรค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
มาเที่ยวระนองในครั้งนี้เนี่ยนะคะ เพิ่มความประทับใจให้กับลิตาขึ้นไปอีกค่ะ และสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ time to say goodbye ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับท่านผู้ชมนะคะ หากมีประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ประทับใจ อย่าลืมแชร์ your experience เข้ามากันได้ที่ Facebook Fanpage ปักษ์ใต้ปักหมุดหยุดเวลาสำหรับวันนี้ลิตาและพี่วิลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คำถามประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีอยู่ว่า หมู่เกาะกำและเกาะค้างคาว ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติใด ข้อที่หนึ่ง อุทยานแห่งชาติแหลมสน ข้อที่สอง อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนอง ร่วมสนุกส่งคำตอบและลุ้นรายชื่อผู้โชคดีได้ทาง Facebook Fanpage ปักษ์ใต้ปักหมุดหยุดเวลา ห้าท่านแรกที่ตอบถูกเท่านั้นนะคะ ที่จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ